สวัสดี FC ทุกคนนะครับ นี่วันนี้เดี๋ยวพาชมงานที่อู่บ้างนะครับ เป็นอู่ผมเองนะครับ ที่ร้านจะทำช่วงล่างถุงลม รถตู้นะครับ เป็นหลักนะครับ เพื่อ FC ท่านใดยังไม่รู้เนาะ นะครับ FC ที่เข้ามาใหม่หรือว่า ผู้ที่เปิด เข้ามาเจอคลิปนะครับเดี๋ยวพาชมงานที่ร้านนะครับ ทางร้านก็จะทำ ช่วงล่างถุงลมรถตู้นะครับ เป็นหลัก เป็นหลัก นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็มีอยู่หลายคันนะครับ ที่รอคิวทำอยู่ตอนนี้ก็ติดตั้ง สองคัน ติดตั้ง2คันนะครับ เป็นเบนจูรี่นะคันนี้เบนจูรี่ ตอนนี้วาลชัสซีนะครับ วาลชัสซีอยู่นะครับนี่ ถ้าเป็นรถสายเตี้ยนะครับ ก็แนะนำให้เว้านะครับ แนะนำให้เว้าชัสซีนะครับ นี่รถค่อนข้างใหม่นะครับ เราก็ ทำการแรปไว้ก่อนนะครับ เพื่อป้องกันรอยนะครับ เพื่อป้องกันรอย ใช้พัดมานะครับในการตัด นะครับ ในการตัด เดี๋ยวเราจะเชื่อมเก็บนะครับ ก่อนที่จะติดตั้งถุงลม ไอ้นี้เว้าชัสซีก็แล้วแต่นะครับเว้าไม่เว้าก็ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นเน้นเตี้ยก็ต้องเว้านะครับ เว้าแล้วเดี๋ยวเราก็จะพ่นสีกันสนิมก่อน นะครับพ่นสีกันสนิมข้างในก่อนนะครับ ให้เรียบร้อยนะครับ ก่อนที่จะเอาชุดครอบวอชซี ประกบเข้าไปแล้วก็เชื่อมเก็บนะครับ คันนี้เป็นเวนจูรี่ปี 18 นะครับ รถมาสภาพกริบเลย ทีมช่างกำลังพ่นสีอยู่ เป็นสีกันสนิม วันนี้พาดูงานที่ร้านบ้างนะครับ คันนี้เป็นAll New นะครับ All New Commuter เขาเรียกกันหน้ายาวนะครับ เขาเรียกกันหน้ายาวนะครับ มาใส่ถุงลมชุด หน้าหลังแล้วก็ผ่าพื้นวอชซีผ่าพื้นด้วย นะครับ นะครับ ผ่าพื้นเสร็จแล้วนะครับวอชซีเสร็จแล้วใส่ถุงลมแล้วนะครับ ก็เหลือเดินระบบ นะครับ เหลือเดินระบบนะครับ ก็คิดว่าคงไม่นานนะครับ นี่ข้างหลังเสร็จแล้วเหลือแต่ข้างหน้านะครับเหลือแต่ข้างหน้า ท่านใดนี้อยากทำช่วงล่างนะครับปรึกษาได้นะครับช่วงล่างรถตู้จะใส่เป็น โช้คสปริงอย่างเงี้ยนะครับ โช้คเดิมเปลี่ยนสปริง ก็ได้หรือจะเปลี่ยนทั้งโช้คทั้งสปริงก็ได้นะครับ เปลี่ยนทั้งโช้คทั้งสปริงก็จะแนะนำเป็น H-Drive หรือไม่ก็ Profender นะครับ เปลี่ยนโช้คสปริงอย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือจะเปลี่ยนทั้ง โช้คทั้งสปริงเลย สเต็ปโหลดส่วนใหญ่เอานิวจะมาโหลดหน้าเปลี่ยนโช้คสปริงโหลดหน้าแล้วก็ข้างหลังถุงลม หรือว่าจากตรงก็ได้นะครับโหลดอย่างเดียวก็ได้ นะครับแต่คันนี้ เป็นถุงลมหน้าหลังนะครับเป็นถุงลมหน้าหลังเดี๋ยวจะถอด โช้คเดิมออก คันนี้สดมากเลย สดความหมายของสดก็คือมันกริปนะครับมันกริปมันมาเหมือนเดิมๆป้ายแดงเลย นะครับ เราแรปกันรอยให้หมดเลยนะครับแรปกันรอยให้หมดเลยเพราะว่าไฟหน้านี่แพงนะเนี่ยของแท้เนี่ย นะครับเนี่ย ของแท้นะครับ คันนี้ติดตั้งไปแล้วนะครับติดตั้งไปแล้ววันนี้มาเช็คระบบนะครับมาเช็คระบบ นะครับมาเช็คระบบ เราจะปิดประตูไว้ปิดระบบไว้ เป็น เบาะเอาพาดนะครับ อันนี้เป็นเบาะเอาพาดปรับไฟฟ้าด้วยเห็นไหม ภายใน VIP พื้นลามิเนต ยังไม่ได้เช็ดนะเนี่ยถ้าเช็ดก็จะเงาเว้ยวิ่งเลย สวยงาม ทีมช่างกำลังเช็คระบบไฟอยู่ เข้ามาเช็คระบบ คันนี้เป็นถุงลมหน้าหลังแล้วนะครับตรงหน้าหลังแล้ว ท่านใดที่ มองหารถตู้นะครับ จะออกป้ายแดงกับเราก็ได้นะครับเราก็รับจบนะครับป้ายแดงพร้อมตกแต่งอย่างนี้ก็ได้นะครับ เราทำไป หลายคันแล้วนะครับแต่ไม่ค่อยได้รีวิวเท่าไหร่ <laughs> ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปเท่าไหร่ ส่วนใหญ่จะเป็นไลฟ์สดในเพจนะครับในเพจช่วงละในเพจสำนักแอร์ลิค นะครับในเพจสำนักแอร์ลิค ใน YouTube นานๆจะมาถ่ายให้ชมที ทีมช่างก็ กำลังทำงานนะครับ นี่เราเคลียร์รถออกไปหลายคันแล้วนะครับแต่ยังเหลืออยู่ค้างคิวอยู่ประมาณ20คัน นะครับก็เร่งเต็มที่นะครับเร่งกันเต็มที่แหละ อะไหล่เราก็มีสต็อกพอสมควรนะครับพวก ถุงลมนะครับสปริงโช้คนะครับหรือโช้ค ก็สต็อกไว้เยอะพอสมควรนะครับสามารถเข้ามา ชมได้ก่อนนะครับ คันนี้ก็มาใส่นะเนี่ยคันนี้ก็มาใส่ถุงลมนะ ครับ เดี๋ยวรอชมแล้วกันนะครับว่าจะออกมาเป็นรูปแบบไหนนะครับคันนี้ก็มาใส่ถุงลมนะครับเป็นหัวจรวด เป็นหัวจรวด ช่วงยาวนะครับสังเกตไหมมันจะหลังคาเตี้ยนะครับมันจะไม่ค่อยมีนะบ้านเรา นะครับ ช่วงยาวเนี่ยมันจะมีกระจกตรงนี้อันหนึ่ง แต่โดยปกติแล้วมันจะสูงจะเป็นหลังคาสูงแต่เนี่ยมันหลังคาเตี้ยแต่ช่วงยาว แปลกไหม นะครับไม่ค่อยเจอนะ ไอตัวเนี่ย หัวจรวดเนี่ยมันจะมี ที่เป็นช่วงล่างคอยสปริงด้วยนะครับที่เป็นช่วงล่างคอยสปริงด้วย สมัยก่อนยังไม่มีเวนจูรี่นะสมัยหัวจรวดเนี่ย ยังไม่มี2ประตูนะ หรือมีหรือเปล่าแต่ผมไม่เคยเห็นนะ แต่เป็นจะประตูเดียวแล้วก็มีหลังคาสูงหลังคาเตี้ย แล้วก็ ช่วงสั้นช่วงยาว นะครับ คันนี้เอามาปั้นนะเจ้าของรถสไลด์มา ให้มาปั้นใส่ช่วงล่างแล้วก็จะจัดล้อ ใหม่นะครับแล้วก็จะเก็บภายในใหม่หมดเลย แต่ว่าให้เอามาทำช่วงล่างก่อน ครับ คันนี้เป็นรถช่างในอู่นะครับ รถช่างเทพ ครับไม่รู้จะทำอะไรอีกแล้วเนี่ย <laughs> รื้อกระจังออก ตรงนู้นก็ยังมีอีกคันหนึ่งนะครับรถ เป็นรถกระบะนะครับ รถคอกนะครับใส่ถุงลมหลังไปแล้วกลับมาใส่ข้างหน้านะครับ ที่ร้านก็จะ ทำช่วงล่างทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งหมดเลยจะเป็นถุงลมก็ได้จะเป็น โหลดอย่างเดียวก็ได้นะครับ ใส่โช้คเงี้ยได้หมดนะครับ อันนี้ก็ถุงลมนะครับแต่วันนี้มาเช็คหัวฉีด นะครับเช็คเสร็จแล้วแต่ว่าหัวฉีดไม่เป็นไรจะเป็น ระบบสั่งจ่ายหัวฉีดอีกทีหนึ่งนะครับ ก็เปลี่ยนกล่องไปแล้วหายแล้วเรียบร้อย นะฮะลำนี้ เป็นรถช่างมุ้ยนะครับลำนี้รถช่างมุ้ยนะครับ รถช่างมุ้ยทีมงานอูโบนะครับ อูโบเซอร์วิส วันนี้พาชมที่ร้านนะครับพาชมที่ร้านก็ให้ดูงานนะครับว่าที่ร้านเราทำอะไรบ้าง นะครับเดี๋ยว จะ ขยันถ่ายนะครับให้เพื่อนๆได้ชมกัน นะครับ จะขยันถ่าย ถ้ามีเวลานะ <laughs> หรือ FC อยากดูอะไรตรงไหนดูรถบัสหรือว่าอยากดูอะไรก็คอมเมนต์บอกมาหน่อยนะครับเดี๋ยวจะพา ดูตามที่อยากดูเลยนะครับ อ่ะคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยว คืบหน้ายังไงแล้วเดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ชมใหม่นะครับ เดี๋ยวจะมาถ่ายให้ชมใหม่ ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่เข้ามารับชม นะครับก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ มีนวัตกรรมใหม่ๆหรือออปชันใหม่ๆของรถตู้ของรถบัสนะครับเดี๋ยวก็จะมา ถ่ายให้ชมกันนะครับ คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนนะครับขอตัวไปก่อนแล้วบ๊ายบาย